สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แปลงข้าว 5451 เดี๋ยวผมจะมาแนะนำพี่น้องเกษตรกรนะครับ ให้สำรวจแปลงนานะว่าแปลงนาเราจริงๆเนี่ย พื้นที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีนะครับ มันกว้างไกลและมันเข้าถึงง่าย ก็พี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็ลองดูจากของผมเนี่ยเห็นไหมของผมมันเป็นคลองไส้ไก่เนี่ย หรือว่าเรียกง่ายๆหรือแม่น้ำเลยนะครับ <laughs> มันใหญ่มาก ผมจะมีคลองเส้นนี้นะครับ ยาวไปจนถึงตลอดแนวเลยถึงนู่นเลย แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นป่านู่นนะอันนั้นคือให้เขาผ่านฟรีๆก็ใหญ่กว่านี้อีกนะครับคลองอ่ะผมก็จะยาวไปนั่นเลย ก็คือโฉนดแปลงเนี้ยผมจะอยู่ที่ 32 ไร่นะครับ ผมก็กะว่าคลองเส้นเนี้ยกับคลองเส้นนู้นอ่ะ2เส้นเนี่ย ประมาณ2ไร่ก็เหลือ30ไร่ แต่มันก็ยังไม่ชัวร์นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่เราคิดเอง พี่น้องต้อง โหลดแอปมา พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ใน Play Store นะ ถ้าเป็นแบบว่าพวก โทรศัพท์แบบว่ายี่ห้อ เรียก iPhone ไอธรรมดาเนี่ยครับเนาะ ก็โหลดมาเลยครับง่ายๆ เข้าไปที่ Play Store พิมพ์ว่า วัดแผนที่มันก็จะมีขึ้นมานะครับ แล้วเวลาเราจับนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรจับพยายามจับ ขอบนานะครับ อย่าจับบนคะนานะ ให้เรารู้เนื้อนาเราที่แท้จริงว่าเนื้อนาเรามันมีเท่าไหร่ นะครับ อย่าไปคิดอย่าไปสมมุติ เพราะว่ามันจะ มีผลต่อ การคำนวณในการเราใส่ปุ๋ยหว่านข้าว อย่างหว่านข้าวเนี่ย นะครับ อย่างของผมเนี่ย30 ไร่เวลาผมใส่เนี่ยผมก็จะใส่30 ลูก ลูกละ25 กิโลกรัม นะครับ มันก็จะพอดีลงตัวเลย แต่ถ้าของพี่น้องนะถ้าเกิดว่าพี่น้องแบบว่าไม่รู้นะครับมันอาจจะขาดมันอาจจะเกิน หรือใส่ปุ๋ยเนี่ยมันอาจจะแบบโอ้โหบางที เนื้อนาเราตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาบอกมาอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ เนื้อนาไปเท่าไหร่อ่ะไป30 ไร่ แต่พ่อแม่บอกว่านาเราเนี่ยมีอยู่25 ไร่ พอเราใส่ข้าวไปก็บางเชียบเลยนะครับพอเราใส่ปุ๋ยไปก็บางเชียบเลยก็คือมัน ได้ไม่เต็มพื้นที่ หรือว่าบางที่ก็อาจจะ พ่อแม่บอกว่า30 ไร่นะครับแต่เนื้อนาจริงๆไม่อยู่27 ไร่อย่างเงี้ย ใส่ไปโอ้โหหนาตึบเลยนะครับปุ๋ยก็ข้าวนี่งามตกทาบเลยนะเราต้องทราบนะครับว่าพื้นนาเรามันเท่าไหร่แต่ก็โหลดแอปมาแล้วครับผมเชื่อผมอะอย่างน้อยก็ เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะเป๊ะๆเนี่ยมันก็สูง เนาะ อันนี้คือเรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2ที่ผมอยากจะพูดกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยพอดีมี พี่น้องนะครับโทรมาวันนี้เลย เขาก็สอบถามเรื่องไก่ชนแล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังนะครับเรื่องการทำนานี่แหละว่า เขาว่าเป็นคนน่ะ ทำงานอยู่ในเมืองกรุงนะครับอยากจะ ใช้ชีวิตแบบว่าเห็นเขาทำนากันดูมีความสุขเนี่ยมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยแล้วก็มีที่นาอยู่ที่บ้านแต่ตอนนี้ให้เขาเช่าแล้วเกิดคนเช่าน่ะเขางอแงคำว่างอแงเนี่ยคือราคาข้าวมันถูกเขาก็จะขอลดค่าเช่าหน่อยนะครับอะไรประมาณเนี้ย ก็แบบว่าจะกลับมาทำเองดีไหมอะไรไหมนะครับอยากขอคำปรึกษาจากผม ผมก็พอจะเล่าให้ฟังได้นะเผื่อว่าพี่น้องท่านอื่นนะครับ มันจะเป็นวิทยาทานที่ดีนะครับเป็นข้อคิดที่ดี ผมอยากจะเสนอแนะแบบนี้นะครับปัจจุบันเนี่ย ราคาข้าวนะครับมันต่ำจริงๆไม่เกิน7บาทนะครับก็อยู่ประมาณ6บาทกว่าๆไม่เกิน7บาทซึ่งข้าวราคาเนี้ยเราอยู่ไม่ได้หรอกจริงๆอ่ะเราอยู่ไม่ได้เลยแหละนะครับเพราะว่าอะไร ปุ๋ย ก็ไม่ลงนะครับปุ๋ยก็ราคาเพดานเนี่ยเต็มที่แล้ว ยาก็มีแต่แพงขึ้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือไม่ได้ถูกควบคุมเลยแต่ถูกควบคุมอยู่เดียวคือราคาข้าวนะครับ น่าเป็นห่วงชาวนามากเลยนะ เพราะว่าผมเองก็ทำนาจริงนะครับผมก็ทราบขนาดผมได้นาเกินไร่เกินนาเนี่ยพอเราหักลบกบหนี้แล้วเนี่ย เราก็เหลือนะแต่มันเหลือน้อยนะครับมันไม่พอจุนเจือครอบครัวหรอก ข้าวราคาแบบนี้แต่ถ้าเราขาดทุนขึ้นมาเนี่ย จากได้เนี่ยเราจะตกกำไรอยู่ได้ไร่ละ 2,000 นะครับไร่ละ 1,000 2,000 ไม่เกินนี้แต่ถ้าเราขาดทุนเมื่อไหร่นะครับ อย่างน้อยเนี่ยผมบอกเลยนะ 4-5,000 ต่อไร่ ถ้าบางคนเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวก็มีนะครับไม่ได้เกี่ยวก็มีหรือบางคนไม่กล้าลงทุนข้าวได้50ถังเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าต้นทุนการทำนาไม่ได้มีแค่เรื่องปุ๋ยเรื่องยาอย่างเดียวบางครั้งก็มีค่ารถเกี่ยวเคยได้ยินไหมครับที่คนเขาบอกว่าไม่คุ้มจะไม่รู้จะคุ้มค่ารถเกี่ยวไหมโอ้โห ขนาดค่ารถเกี่ยวไม่คุ้มอ่ะ แล้วเราจะไปเหลือเหรอค่าปุ๋ยค่ายาค่าจ้างค่าน้ำมันสารพัดค่าเช่าอีกนะครับตอนนี้ถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะ มาลองทำนานะต้องใช้คำว่า นะครับต้องใช้คำว่า คนที่อยากเกษียณมาปลูกข้าวทำนานะครับเป็นอาชีพหลักเนี่ย ผมแนะนำนะครับท่านเก็บเงินไว้ก่อน รอฟังข่าวนะครับยิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยอย่าเลยนะครับ อดทนทำไปก่อนเนาะอย่าง เงินเดือนนะครับกินเงินเดือนดีกว่า บางครั้งก็ทุกข์ใจหน่อยนะครับอันนี้ผมแนะนำจากใจเลยแต่เงินไม่ขาดมือ อย่างน้อยเดือนเดือนหนึ่งเราก็มีเงินออกแต่ถ้าเรามาทำนาเนี่ย ถ้าเราโดนน้ำท่วมหรือว่าแล้งสักครั้งหนึ่งเนี่ย นั่นหมายความว่าเราไม่ได้เงินนะครับแถมไม่ได้เงินไม่พอนะเราต้องเตรียมเงินไว้ลงทุนรุ่นต่อไปอีก แล้วทำยังไงล่ะครับเนี่ยเงินเก่าก็หมดนะครับเงินใหม่ก็หาไม่ได้ ก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินเกิดการกู้ขึ้นมาชาวนานี่เสี่ยงเยอะนะอันนี้ผมเป็นประสบการณ์จริงส่วนตัวเลยนะครับเวลาเราได้เราก็ได้แต่เราได้ไม่เยอะแต่เวลาเราขาดทุนเนี่ย เราขาดทุนมากกว่าเท่าตัวอีก นะครับ เนาะอาจจะเป็นข้อคิดนะครับสำหรับ คนใหม่ๆเนาะที่อยากจะเกษียณนะครับ มาปลูกข้าวทำนาเราต้องลองทำแปลงเล็กๆก่อนนะถ้าใครอยากทำลองทำไว้กินก่อนครับแล้วก็ อย่างคนที่แนะนำนะครับให้ทำแบบอินทรีย์ชีวภาพอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เจอหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะ ผมก็เคยลองมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราบิวโบเรียเชื้อราขาวไตโคเดอร์มาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ในเฟซผมอะผมลงนะครับสมัยก่อนอีกสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยผมทำลองมาหมดแล้วมันไม่ได้ผล มันเป็นแค่หลักวิชาการนะครับแต่มันใช้กับ หลักปฏิบัติจริงไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อน โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการตัดสินใจ ของพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาฟัง ถ้าข้าวราคาแบบนี้นะครับ เรา <laughs> จะอยู่กันอย่างไรต้องใช้คำนี้นะครับรวมถึงตัวผมด้วยผมเนี่ยก็พยายามนะครับ มองหาต้องเริ่มมองหาอาชีพแล้วโหขนาดผมได้ข้าว100กว่าถังนั่นเนี่ยรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยผมได้140 46ถังนะครับ แต่ข้าวราคาอย่างเงี้ย มันก็เหมือนช่วงข้าวราคาเท่าไหร่อ่ะ 8,000 แล้วผมไปได้ไร่ละตันอย่างเงี้ยครับมันถามว่ามันเหลือไหมมันก็ ผมก็เป็นคนที่มีหนี้มีสินเหมือนกันนะครับ มันเหลือแค่พอจะได้ใช้หนี้ ได้หักลบกบหนี้แต่มันไม่เหลือที่จะ ใช้ชีวิตแบบ หวือหวาหรือว่า ใช้ชีวิตแบบ สบายๆนะครับเราก็ต้องเอาไปลงทุนรุ่นต่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ยอย่างรุ่นนี้ผมก็ต้องเทหมด <laughs> เทหมดหน้าตักเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่เคยทำมาก็หวังว่าราคาข้าวเนาะ มันจะดีขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะโหเป็นคลิปที่ พูดแล้วก็ค่อนข้างที่จะท้อแท้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับทุกคนนะครับสำหรับสูตรการทำนาของร่มโพชาแนลเนี่ย สิ่งใดนะครับที่ดีผมก็จะบอกแบบไม่มีกั๊กเพราะผมอยากให้ทุกคนได้ข้าวกัน เกินไร่เกินนานะครับเพราะว่าถ้าเราได้เกินไร่เกินนานั่นหมายความว่าเราจะไม่ขาดทุน และเราจะเหลือกำไรส่วนกำไรมากกำไรน้อยนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับ ราคาข้าว ตอนนี้ก็ไม่รู้จะมีหน่วยงานไหนเนาะครับที่ จะ เอามือนะครับมาจับมือช่วยเหลือเนาะเพราะว่า ไอ้อะไรนะ ไร่ละพันนะครับที่จะให้พี่น้องเนาะแล้วโดนตัดไปอีก10ไร่อย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้เลย <laughs> นะครับโอ้ย ผมก็ เนาะเป็นห่วงเนาะเจอชาวนาตอนนี้ครับผมหารอยยิ้มยากมากนะแล้วก็แต่ละคนนะแต่ผมก็เนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอแถมอีกเรื่องนะครับสำหรับเรื่องไก่ชนเนี่ยผมก็ดีนะครับที่ผมตัดสินใจไม่เก็บมัดจำเพราะว่าผมฟังเนาะหลายท่านเนี่ย เขาจองนะครับจองไก่มาแล้วเนี่ย เขาก็ถามว่าผมก็โทรไปถามอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเงินแบบว่าข้าวก็ขาดทุนอะไรเงี้ยยังไม่พร้อมขอเลื่อนไปได้ครับที่ผมไม่เก็บมัดจำเนี่ยผมไม่ได้อยากกินเงินมัดจำของใครทั้งนั้น จะเสียเงินนะครับให้ผมท่านก็ต้องได้ สินค้าจากผมไปเนาะตรงนี้นะครับผมเข้าใจได้ว่าตอนที่ท่านจองเนี่ยอาจจะมีนะครับแต่การที่ทำนาเนี่ยอย่างตัวผมเนี่ยตอนนี้นะครับแค่ผมจะขยับตัวหาซื้อแม่ไก่สักตัวหนึ่งยังลำบากเลยที่จริงก็อยากได้นะครับเดี๋ยวรอเกี่ยวข้าว รุ่นต่อไปเนี่ยนะครับเนี่ยรุ่นเนี้ยเกี่ยวข้าวรุ่นเนี้ยผมจะเดินทางไปที่ ประจวบคีรีขันธ์นะครับเดี๋ยวจะไปที่โกเซมฟาร์มเลยผมอยากได้ ลูกชายนะครับแดงเล็ก สักตัวหนึ่ง เพื่อที่จะเอามา พัฒนาสายพันธุ์นะครับกับ ที่ผมมีอยู่เนี่ยกับคำแพงแดงน้อยจุกมหาเทพเนี่ยที่เป็นลูกสาวเนี่ย ผมจะเอามาทับชุดนี้นะครับแล้วก็จะมาแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรแบบรากหญ้ากันแบบนี้แหละอยากให้ทุกท่านนะครับมีความสุข อะไรที่พอจะทำให้มีรอยยิ้มกันได้นะครับก็ จัดไปครับ ใครที่ทนฟังมาถึงท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ยอมฟังมาจนถึงนี่เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ